สวัสดีครับ วันนี้พบกับเต็งหนึ่งนะครับผม ก็มีเหรียญมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เหรียญห้าสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ หรือว่าอลูมิเนียมบอลนะครับผม ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ครับ ยังไงก็รับชมนะครับผม เดี๋ยวจะพาส่องนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าตัวหนังสือจะหนานะครับ ไม่มีลายนะครับ ตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ตัวหนังสือหนานะครับ ด้านซ้ายจะเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือหนาและติดกันนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเขียนรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ แล้วก็ในหลวงของเรานะครับ จะหันไปทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เหรียญห้าสตางค์นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมและสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ให้ข้อมูลได้นะครับ นี่ครับ พาสองด้านหน้าก่อนนะครับผม ตัวหนังสือหนานะครับ และติดกันนะครับ ไม่มีขีดขีดนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับผม นี่ครับ
มีแดดแดด
เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เหรียญห้าสตางค์นะครับ เหรียญเล็กนะครับ นี่ครับ เงาวิ้งเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ ที่หารับชมยากครับ สวยนะครับ ขอบนะครับ ดูขอบนะครับ ขอบจะไม่มีขีดนะครับ ขอบจะเลี่ยมนะครับ นี่ครับ ขอบจะเลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ขอบจะเลี่ยมนะครับ นี่ครับ ขอบขอบจะเลี่ยมเลยนะครับ จะไม่มีรอยขีดนะครับ นี่ครับ ขอบเลี่ยมเลยนะครับผม นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หารับชมยากนะครับ อาจจะเป็นบล็อกพิเศษหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เหรียญทุกเหรียญครับ การันตีไปได้เลยนะครับ มีราคาทุกทุกเหรียญนะครับผม สำหรับรัชกาลที่เก้านะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับเพื่อน หารับชมยากนะครับ เราไปชมด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ใครมีก็รีบเก็บไว้นะครับ หายากนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับผม นี่ครับ ก็จะพาสองด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับนี่ครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเขียนว่าห้าสตังค์ครับ นี่ครับ ข้างบนจะเขียนรัฐบาลไทยนะครับผม ด้านขวามือจะเขียนว่าสตจุดนะครับ สังเกตดูนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นตัวหนังสือหนานะครับแต่ด้านหลังเป็นตัวหนังสือบางนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นรอยขีดๆนะครับเห็นไหมครับที่ตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นตัวหนังสือหนาและติดกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับ เป็นตัวหนังสือบางนะครับ นี่ครับ และมีรอยขีดนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับ นี่ครับรับชมกันชัดๆนะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับหายากนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ หารับชมยากแล้วนะครับ นี่ครับอาจจะเป็น บล็อกอะไรก็ได้อาจจะเป็นเหรียญหายากก็ได้นะครับ นี่ครับจะไม่มีขีดนะครับ เห็นไหมครับ ขอบจะไม่มีขีดนะครับ นี่ครับ ขอบจะไม่มีขีดนะครับผม ขอบจะเรียบนะครับ ขอบจะเรียบนะครับเห็นไหมครับ ขอบเรียบนะครับ ก็ให้รับชมนะครับ ตาแผ่นดินครับครบนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับที่หารับชมยากนะครับ นี่ครับ ผมก็ยังไม่ได้แพ็คใส่ซีลนะครับเดี๋ยวว่าจะแพ็คเก็บอยู่นะครับ ใครมีก็รีบเก็บไว้นะครับหายากนะครับหารับชมยากนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ หายากแล้วนะครับ นี่ครับเงาวิงเลยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญห้าสตังค์ปีสองพันห้าร้อยครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์และ ให้ข้อมูลได้นะครับ สามารถกดติดตามได้นะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับ มีคุณค่าครับแล้วก็ อนาคตครับ มีราคาแน่นอนครับทุกเหรียญครับสำหรับรัชกาลที่เก้าของท่านนะครับ นี่ครับ ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับ เราก็มีเหรียญมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆให้ความรู้ ให้ข้อมูลนะครับผมก็ งั้นแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ